ถ้าคุณมาในงานนี้จะเจอคนตัวจริงจริงๆที่เราคัดมาแล้ว
ต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ท่านสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็จะขอนำทุกท่านนะคะไปเจาะลึกกับ Blockchain Genesis Thailand Blockchain Week ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ
ผมว่าในขาที่ตลาดซบเซาหรือว่าเงียบหน่อยอย่างเงี้ยครับเป็นโอกาสดีมากที่ว่าเราจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ปีนี้เราจะเน้นคนสร้างมากขึ้นก็ทีมเราก็บอกเลยครับ Build in Bear นะครับเราอยากให้คนผู้สร้างมารวมตัวกันเยอะคอนเซ็ปต์ของงานเนี่ยครับก็เราจะเรียกทุกปีอยู่แล้วว่าความรู้หลักล้าน ราคาหลักร้อยนั่นเอง
คนที่รู้เนี่ยเขาจะ build in bear นี่แหละ เพื่อที่จะ rise in bull เพราะว่าคุณไปสร้างตอนที่มัน bull ไม่มีทางทัน
ช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงาน support เริ่มให้การสนับสนุนนะครับเทคโนโลยีตรงนี้มากขึ้นนะครับ
สำหรับดีดี้เราไม่ได้คิดว่าเว็บ สาม จะมาแทนที่เว็บ สอง แต่เว็บ สอง กับเว็บ สาม เนี่ยมันจะต้องมาทำงานใช่ไหมคะ ร่วมมือกันแล้วก็ต่างคนต่างมาร่วมสร้างไปด้วยกัน
อย่าง Chainalysis อย่างเงี้ยจะเห็นว่า user ของของเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับ สิบ ของโลก
ในทุกๆการสร้างอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นนวัตกรรมในทุกๆประเทศนะครับ อันนี้ก็มันจะต้องประกอบด้วยความร่วมมือกันนะครับจาก สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือภาครัฐนะครับ อันที่ สอง คือภาคเอกชน อันที่ สาม คือภาคการศึกษา